ดูงานพี่น้อง โอ้ รถจมพี่น้อง
จังหวัดที่ยังไอ้เบิ่งนี่ล่ะเบิ่งหมาเบิ่งหมา เพี้ยเพี้ยเพี้ยเดินหน้าเพี้ยว่านั่นน่ะเขาเถอะ
โอ้
เดินเดินผู้ใดนี่
มาดูนะครับ ติดตม
จะออกว่ะ
อย่าไปมับลูกอีกล่ะลูกไปข้างนั้นกันมีน้ำเนี่ยไปมับลูกมันอีกล่ะข้างนั้นก็ได้
เอาที่เรือมาต้องเตอร์ลงมาข้างบนแล้วชุดรอบดึงข้างบนนั่นก็เอาเตอร์มาดึง
แฮกเตอร์ดึงจ่อๆจะมาง่ายกว่ากันวะ แฮกเตอร์ดึงใกล้ๆเลย จะมาง่ายก่อนสิบล้อมาดึงวะ
มันเป็นก้นไม้ก้นเล็กเนี่ยก้นเล็กก้นไม้เนี่ย โอ้เตอร์มาจมก้นก้นเล็กก้นไม้เนี่ย
ก้นเล็กก้นเล็ก
ก้นเล็กกระโจมมันท้ายๆยุ่มอยอยู่แล้วเนาะ
ดูงานพี่น้อง โอ้จมไม่หรอกนะ
ต่ำดันเอาดันเอาเออ
รถไถหอยรถไถดันจนนั้นหมดแล้วพี่น้อง
ที่เอาจัดอยู่เนี่ย จัดลงมาที่เอาได้เลย เติมมาเนี่ยพอเรียนเติมมาที่เอาบึ้งบึ้งท้ายเติมมาที่เอา ยกขึ้นได้อยู่
เนี่ยครับจี
ลงที่ กันขึ้นแล้วขั้นบน
กู้รถกู้รถพี่น้องรถติดลม
ดินมันแกนอยู่กับมึงแล้วรถไถกวดเต็มบลมนี่เป็นกี่เย็นอยู่
อันนี้มันหนักเกินเนี่ย
ว่าหนักเกินดอกมันพังไปพี่ไปถอยลงขีดตมก็ติดตัวรถรถเขาไปแล้วขีดตมเนาะ
ตัวเขาแล้วทางดังทางอย่างเลยนี่โจ้หมุนได้ บอกกันมันขึ้นเหยียบตรงกลางนี่แค่อยู่
แหม่นานนะ
โอ้ยคันเหยียบกลางก็บ่ล้มแล้วเนาะ
อันนี้เริ่ม
คุยกับแกอ้อรถ
โอ้รถไถดึงจะมายังแล้วตัวนี้วะ
ไอ้ดึงของข้างแล้วดึงทั้งซุกกันแล้ว
โอ้งานนี้ต้องน่าจะเฮกเตอร์คุณปู่ด้วยนะพี่น้อง10 ล้อ
เดี๋ยวจะโค้นี่เอาไหน
แม่โคประมาณเข้านี่ไปได้แล้ว
ตอนนี้มันมีแป๊บกันได้อยู่นี่น้ำมีงานเขาที่นี่ลงได้แล้ว แต่ว่าสายไฟคนเดียว นี่เหรอเนาะนี่ก็ถอดได้อยู่เรื่องค่ำถึงตัว เขาจังไดนะเขามานี่มันมีแป๊บด้วยนี่
แป๊บอยู่วันนี้
มันเห็นบ่เพีย เหยียบแป๊บงานไงอีก
แป๊บน้ำอีกทีนี่
งานไงก็บ่เหยียบแป๊บ
นี่ทางหน้านี่ปลาปลานี่ ปลาปลานี่
ไหน
นี่ดิ ก็บ่อุดอ่ะ
ที่เหลือเขาว่าอย่างเงี้ยมันเลือดแล้วไว้ให้มันเลือดแล้ว ลูกบ่ได้เลี้ยวบ่ได้
เดี๋ยวไว้
ใส่อยู่ใส่น้ำไปใส่
ดิ
โอ้สมมุติตัวนี้เนาะปลาน้อยสุดแล้ว
ปลากระจกออกคุณก็
หาวิธีก่อนพี่น้อง 10 ล้อนี่เบิดสิทธิ์แล้ว รถไถดึงไม่ขึ้นแล้วถึงมาหาเราพี่น้อง โอ้ซอยที่นี่เราผมประจำเนี่ยพี่น้อง 10 ล้อก็เข้าด้านนี้ได้หรือเปล่านี่ มาดูทางก่อนพี่น้องตกลงราคาก่อนครับก่อนจะเอารถมาดึง
ยากมันยากมันมีอยู่ที่ยาก
เอาน้ำพุ่นบ่ได้บ่บ่มีทางเขาเลยบ่
โอ้หางคนนักจิลม
บ่แล้ว มันย่างโตทำหมูมารู้ มาบ่ได้
มั่งเฮือนคนออกแก่นะเขามาบ่ได้
เออมาเพื่อนบ่ได้อยู่ มาให้ทั้งเดียว
ไปเบิ่งในวัดพุ่นเขาสิล้อเขาได้บ่ได้เบิ่งนู่น
มาได้ทั้งเดียว ที่บอกอย่างเขาอยากจะบิ๊กอัพยังอยู่ เลี้ยวยากอยู่10 ล้ออยู่พอได้พวกขุนพอได้อยู่โอ้
พอหมุนเนี่ยเขามาหันไม่ได้แล้ว
มันซอกแอกมองกันนะเลี้ยวยากที่มันจะบิ๊กอัพแล้วมันไปอยากเลี้ยวข้างหลังนี้เลี้ยวยาก เอารถขับเน่าเนาะ
ดูทางก่อนพี่น้อง เนื้อมันติดอยู่นี่
เดี๋ยวเฮกเตอร์มาเนี่ยพอคุยเขาแก้ว่าน้องเอา4,000 4,000เออ ไปบอกเรา ไปบอกน้องเรา4,000หมดพอใช้แต่เฮกเตอร์มาค่าใช้จ่ายมันสูงกันไม่ค่อยน้องให้ลูกค้าขึ้นไปปะตามรักเอา6,000
นี่ละน้องตัด
สิบล้อเขาบ่ได้เข้าใจปะมาบ่ได้คือแค่ไหน แต่เฮกเตอร์มันซ่าได้สิไงเฮกเตอร์ไปติดโดนแล้ว โค้งมาบ่ได้ บ่
บ่
ใจเย็นรถได้อยู่หาขอนไว้เด้อ หาขอนไปถ่ายแล้วเดี๋ยวมาดวงเปียกเนี่ยเฮกเตอร์ย่างขามมารถนี่ หาขอนเลยหาปลุงเนี่ยขอนมาท้องอีกตัวนึง ท้องอีกสูงแล้วก็ย่างขามไปเลย
สอง
อีกได้อีกก็ได้ ขอนไม่ ว่าเอาขอนไม้เขาที่เอาไม้สี่เหลี่ยมไว้นี่ย่องย่างขามแป๊บนะ
ใบแฮกเตอร์อย่าแป๊บนะ
รถเหยียบแป๊บเขาจะนั่งอยู่ล่าซอกขาเข้าใจปะ ซอกขาแล้วเอาเสียมมาขุดหาล้อหานี่หน่อยหาเด้อ ค่อยกันจะขึ้นนะเนี่ยนะเออน่ะนายางเนี่ย
ในยังไงเนาะ
เออเท่านั้น